ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราที่เรียกว่าปล่อยเปแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ f 1 6ของเราเนี่ยถล่มบ้านหุนเซนพังพินาศหลังจากตรวจพบตั้งเป็นศูนย์บัญชาการทหารครับและก็มีท่าทีที่จะคุกคามไทยเราเสริมอาวุธหนักหลายตัวหลายอย่างแต่ว่าพลิกเกมเกมพลิกครับนานาชาตินั้นยกไทยคือฮีโร่แห่งการปราบสแกมเมอร์ปราบคาสิโนโดยแท้จริงงานนี้หุนเซนเละเป็นจุยครับไม่ว่าจะในทางการทหารหรือว่าทางวีดีโล โลกไทยเรากินขาดยับเยินซึ่งก็ยังมีเรื่องรอับเดตเกี่ยวกับเนิน3 5 0ด้วยครับที่ตอนนี้พบร่างวิวรัติุษไทยเราแล้ว1ร่างกับสถานการณ์เนิน3 5 0นย์ประสาทตาควายโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับเรียกว่าเป็นข่าวด่วนที่สุดเลยนะปอยเปดโดนแล้วครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการตรวจพบเป็นฐานประชาการของขมรน ก็เลยส่งผลให้กงทัประกาศครับไม่รีรอจัดหนักจัดเต็มพร้อมไข่สองลูกครับทิ้งบอมบริเวณฐานมัจชาการเขมรที่อยู่ตรงปอยเปตซึ่งเป็นถนนหมายเลข58ใกล้ตลาดกลางตัวเมืองปอยเปตเลยนะครับจังหวัดบันทายมีชัยโดยแหล่งข่าวในพื้นที่ของเขมรก็มีการระบุว่าแรงระเบิดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นไม่ไกลจากเขตเมืองปอยเปตใกล้กับอาคารและก็สิ่งปลูกสร้างหลายแห่งครับก็ระบุออกมานะว่าเป็นเครื่องบินรบเอสของไทยเราที่มีการโจมตีทางอากาศในพื้นที่จุดนั้นแล้วเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเพียงแค่ ห่ 1> 1วันเท่านั้นหลังจากกองทัพไทยเราครับสามารถตรวจจับกัมพูชาเนี่ยซ่องสุมอาวุธและก็กําลังในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งก็คาดว่าอาจจะเตรียมรุกรานประเทศไทยแล้วอาคารดังกล่าวครับก็เป็นอาคารที่เชื่อมโยงกับสแกมเมอร์รวมถึงคลังอาวุธของฝ่ายกัมพูชาซึ่งไปถามปฏิบัติการเนี่ยเขตหของขเขมรนะครับในพื้นที่ใกล้กับเมืองปอยเปตต้องแบบนี้ครับพอเห็นพิกัดพอเห็นจุดตรวจสอบพบแล้ว100%ก็จัดการทันทีไม่ปล่อยให้ขเขมรน,นั้นมีการต่อต้านไทยเราอย่างหนักนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยไปเนี่ยเข อาวุธส่งต่อไปอยังประเทศแนวหน้าก็ได้แล้วบวกกับทั่วโลกเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับเพราะว่ากองทัพไทยเราเปิดหน้าแรกเลยรายงานอัปเดตออกมาครับมีการถล่มยับ6ฐานสกแกมเมอร์ของเขมรและก็เด็ดหัวคาสิโนบัญชีดําสหรัฐอเมริกาโดยที่มีนานาชาติครับแอบสะใจหนุนหลังอยู่ไกลๆซึ่งถึงแม้ว่าบางประเทศเนี่ยจะมีแอคชั่นเรียกร้องให้ไทยเราหยุดยิงครับแต่ก็ไม่ได้มีมาตรการกดดันอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะเพราะรู้ดีว่าไทยเรากําลังทําหน้าที่ ไม่ใช่เพียงแค่การขยายสงครามนะครับแต่กําลังเป็นตัวแทนชาวโลกล้างบางมาเฟียปกป้องชาวโลกกันเลยทีเดียวกับเครือข่ายสแกมเมอร์ซึ่งอเมริกา็ชอบใช้ฐานคาสินโนครับเป็นฐานปฏิบัติการโดยเฉพาะรายงานล่าสุดนะครับที่ไทยเราจัดประชุมต่อต้านอาชญากรรมสแกมเมอร์นะครับโดยมีประเทศเข้าร่วมเนี่ยห้ประเทศเราจัดร่วมกับ UN เครับเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตโดยที่มี58ปประเทศเข้าร่วมแล้วก็ จำนวนผู้คนเนี่ย338คนโดยทั้งหมดเนี่ยก็มาจากสาภาพยุโรปครับ5องค์การระหว่างประเทศภาคประชาสังคมและก็ภาควิชาการขณะที่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีการส่งตัวแทนเข้าร่วมประชุมและนอกจากนี้ก็ยังมีผู้แทนระดับรัฐมนตรีเข้าร่วมถึง7ประเทศเลยนะครับประกอบด้วยรวันดาไทยเมียนมาอินโดวเวียดนามอินเดียและก็จีนอย่างที่บอกครับไร้เงา,ขาเขมรไม่มีการมาร่วมประชุมแต่อย่างใดแล้วเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยถึงกับส่งวิดีโอมาร่วมเปิดประชุมเลย บอกว่าก็หวังให้เกิดความร่วมมือในการต่อต้านอาชญากรรมสแกมเมอร์ทางออนไลน์ที่สร้างความเสียหายมากกว่า1.4ล้านล้านบาทต่อปีซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยของไทยเราครับก็บอกว่าเสียดายที่กัมพูชาไม่ได้มีการมาเข้าร่วมประชุมในรอบนี้อันนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากนะกับการที่เราสามารถพลิกเกมได้จากที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองว่าเฮ้ยประเทศไทยใหญ่กว่า,ขาเขมรแล้วไปถล่มแบบนี้ได้ยังไงเพราะขาเขมรเนี่ยเล่นบทเหยื่อแต่สุดท้ายแล้วครับเราพลิกเกมทําลายฐานสแกมเมอร์มากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็เดือดกัน ต่เช้านะครับเอสโมกุณยเราก็ขึ้นไปที่บึงตะกวนแล้วก็ถล่มแบบพังยับเลยซึ่งก็เป็นฐานทาหารของขมรมนที่มีการซ่องสมอาวุธและก็การเติมกําลังในพื้นที่ตรงข้ามกับอำเภอตาบยาจังหวัดส,สแก้วก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักจริงๆแล้วหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่าการที่เราจะถล่มขมรมันก็ เป็นเรื่องของความชอบทำได้อีกแหละนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องตีตาไปชัดเจนว่าเราไม่ได้กำลังสู้กับกัมบูชานะไทยกําลังสู้รบกับเครือข่ายมาเฟียระดับโลกที่ใช้กัมพูชาเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการแล้วก็ ปกป้องฮุนเซนเพราะฮุนเซนเนี่ยก็มีผลประโยชน์กับสแกมเมอร์ซึ่งเราก็ต้องออกไปแบบนี้กับนานาชาติเหมือนกันนะครับโดยเชื่อว่าหลายๆประเทศเนี่ยเห็นดีเห็นงามด้วยอย่างแน่นอนบวกกับล่าสุดครับหลิวจงอี้ตัวแทนของรัฐบาลจีนครับออกมาซัดกัมพูชาอีกแล้วเหมือนกันว่ารัฐบาลของฮุนเซนนั้นเนี่ยมีการเชื่อมโยงมีผลประโยชน์ร่วมกับขบวนการสแกมเมอร์ในหลายมิติโอ้โหจุดนี้แหละครับจุดตายของฮุนเซนโดยแท้จริงฮุนเซนเนี่ยอุตส่าห์จับ คนไทยเราเป็นตัวประกันประมาณ8,000คนนะครับในบดีโปยเพจน,นะแต่ว่าไทยเราก็มีหน่วยข่าวครองนะครับตรงไหนมีฐานทาหารตรงไหนส่งสมกัลังมูเราก็จัดหนักจัดเต็มกันเลยทันทีนี่ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของกองทัพภาคที่1นนะครับเล่นสกแกมเมอร์อย่างเดียวเลยตอนนี้เล่นฐานคาสิโนอย่างเดียวสุดจริงๆจัดหนักจัดเต็มครับเอาเรามาตามต่อกับอีกพื้นที่หครับ เป็นพื้นที่ของกองทัพที่2กันบ้างที่มีรายงานอัปเดตมาล่าสุดนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้ในส่วนของกองทัพภาคที่2ครับยังรบดุเดือดและหนักหน่วงที่สุดเนี่ยประมาณ2พื้นที่นะครับเป็นบริเวณภาษาตาควายเนินสามาูนและก็ภูมะเขือส่วนพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ครับก็มีทั้งบ้านคลองแผงบ้านหนองจานที่ยังดุเดือดอยู่แล้วก็ยังมีหนองยาแก้วที่ยังเป็นโซนสีแดงจากที่สีเขียวกลับมาเป็นโซนสีแดงแล้วกับหนองยาแก้วก็เรียกว่ารบมาถึงวันที่11เอแล้วนะครับยังเดือดชิงร และก็ต้านเชิงรับอยู่ซึ่งของ้อมูลนี้ครับออกมาจากโคษกกรนาบกเองได้มีการกล่าวว่าภาพรวมยังคงม,มีการโจมตีจากฝ่ายกัมพูชาในทุกพื้นที่มีหนักมีเบาปะพนกันไปครับแต่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้หลายจุดและก็สานาปนาความมั่นคงเพื่อป้องกันการตีโต้จากฝ่ายกัมพูชาแล้วหนึ่งในจุดที่ขเขมรมีความพยายามที่จะตีขึ้นมานะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนั้นก็มีช่องอันมา้าซำเตสุรินก็มีช่องจอมช่องเปลช่องระยี ประสาทคนาเรียกว่าจุดเหล่านี้ครับยังมีความพยายามโจมตีเข้ามาของฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่แต่ว่าจุดนี้ฝ่ายให้เราเนี่ยยังมีความได้เปรียบอยู่ส่วนพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงเลยครับก็มีประสาทตาควายอำเภอบุนนรักจังหวัดสุรินที่มียุทธภูมิสำคัญก็คือเนิน3 5 0ครับซึ่งปัจจุบันนั้นมีทหารไทยเรา ทีชีพไปหลายนายและก็มีสองนายครับที่ยังไม่สามารถนําร่างออกมาได้แล้วสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับยังอยู่ในความพยายามและฝ่ายกัมบพบูชาเนี่ยยังคงรุกคืบโจมตีไทยเราอย่างหนักในส่วนของปราสาทต,ตาควาเองและในส่วนของกองทัพภาคที่1น่นั้นครองกําลังบูรพาของไทยเราเนี่ยก็ยังประทัดเดือดกับเขเมรอยู่3จุดนะครับมีบ้านคลองแผงบ้านหนองยากแก้วบ้านหนองจานซึ่งสถานการณ์โดยรวมทั้งไทยและก็เขเมรครับพยายามควบคุมพื้นที่แต่ว่าด้วยสภาพพื้นที่ราบและก็มีชุมชนนั้นเนี่ย การใช้กําลังในจุดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการระดมยิงด้วยอาวุธวิถีโค้งและก็ปืนใหญ่และจะวูดเข้าหากันเพื่อที่จะช่วงจริงพื้นที่ตอนนี้เนี่ยบ้านหนองยากแก้วครับเป็นโซนสีแดงแล้วนะครับเพราะว่ามีการสู้รบกันอย่างหนักบวกกับขมรนก็น่าจะยิงระดมมาแบบไม่สุนโลกด้วยท,ทําให้เราเนี่ยก็น่าจะถอนตัวออกมาอีกหนึ่งแนวต้านเพราะเมื่อวานนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลยครับวันนี้หนองยากแก้วกลายเป็นสีแดงแล้วทําให้3จุดสําคัญครับในพื้นที่ของกองทัพพันที่หนึ่งเนี่ยที่เรายังต้อง ยึดคืนออกมาจากขมรแต่ว่าสิ่งที่พบแบบจังๆเลยก็คือมีการใช้ตรวจดเบียร์ยี่สิครับยิ่งใ่พื้นที่เกษตรและพื้นที่พลเรือนของไทยเราหลายร้อยลูกนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราเองก็จะตอบโต้อย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งของเรากําลังช่วงชิง อันนี้ก็เป็นการรายงานอัปเดตออกมาจากโฆษกกองระบกบอกว่าเราจะต้องตอบโต้อย่างแน่นอนครับแล้วก็มีการตอบโต้ไปกับคาสิโนปอยเปตซึ่งก็ยังมีหลายตัวหลายจุดนะครับสถานการณ์เนี่ยยังมีความหนักเบาสลับกันไปมาแต่ถ้าเกิดเป็นบื้ที่ช่วงจริงเนี่ยจะหนักหน่วงเหมือนเดิมเลยฝ่ายไทยก็ต้องยับยั้งการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้รุกคืบเข้ามายึดแผ่นดินในของเราควบคู่กับการตีเขมรเนี่ยลงไปเนินด้านล่างด้วยซึ่งเราก็ได้ทำลายอาวุธยิงสนับสนุนไปหลายจุดหลายทีี่่่ตั้้งงงดาาานอหรเเเลลยทพ็ เข้ามายังฝั่งไทยเราภาพรวมเลยก็คือจากการลบมาทั้งหมด11วันนะครับฐานได้ของเราเนี่ยมีสละชีพเป็นวีรบุรุษเสียชีวิตไปแล้วจากการรมทะ21นายและอัปเดตออกมาล่าสุดแบบด่วนๆครับบริเวณเนินสามารถสูนั้น พบหนึ่งในร่างของวีรบุรุษฐาไในเราที่พลีชีพเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังนําออกมาไม่ได้เพราะเราก็กังวลว่าอาจจะเป็นกลลวงของขมรที่จะซุ่มโจมตีถ้าเกิดเราเข้าไปเอาร่างของวีรบุรุษไทยเราในตรงนั้นใจแป้วเหมือนกันนะครับที่เรายังนําร่างออกมาไม่ได้แต่ก็ขอส่งกําลังใจให้กับพี่น้องตาแนวหน้าทุกนายด้วยเพราะท่านทั้งสองนั้นคือวีรบุรุษของไทยเราครับอย่าปล่อยให้ขมรย่ายีโดยเด็ดขาดผมเชื่อว่าตอนนี้เรากําลังพยายามอย่างหนักอยู่ก็ต้องรอติดตามผลงานปฏิบัติงานกันเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอี เรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับอาวุธเด็ดอาวุธชนิดใหม่ของเขมรที่เรายึดได้กับช่องอันมาทั้งเนินห0ารอและก็เนิน6ก7็โดยเฉพาะอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง gam 1 0 2ครับซึ่งอาวุธชนิดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อใช้ในการต่อสู้ยานเกราะหรือว่ารถถังในระยะใกล้ถึงปานกลางซึ่งเป็นอาวุธระดับยุทธวิธีครับแต่ไม่ได้เป็นอาวุธนำวิถีนะและก็ไม่ได้ใช้เป็นอาวุธระยะไกลโดยทางกองทัพเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าอาวุธนำวิถีชนิดนี้นะครับเป็นอตการผลิตเดิมซึ่งเป็นรุ่นนนนทีี่่มมกกกาาาาาารใช้งยวนนว10ป โดยไม่มีการส่งมอบให้กับฝ่ายกัมพูชาเลยครับซึ่งเราเนี่ยได้รับการยืนยันจากทางการจีนเป็นที่เรียบร้อยว่า g m 1 0 2นั้นไม่ได้ส่งมอบจากจีนให้กัมพูชาแต่เขมรมันเอามาได้ยังไงแล้วที่บอกว่าผลิตมา1 0ปีทําไมมันถึงใหม่แบบกิกเลยนะครับกับอาวุธชนิดนี้เอากลายเป็นว่าโยนกันไปโยนกันมาซะแล้วนะครับสรุปแล้วเนี่ย ขมิได้มาอย่างไงได้มาจากมาเลเซียหรือเปล่าเพราะามีข่าวลือกันมาอยู่นะครับว่ามาเลเซียเป็นคุณให้กัมพูชาก็ยังต้องหาบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกลงขมิเอาเอาวุธมาจากไหนที่แน่ๆเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าจากชาติมหาอำนาจอย่างแน่นอนโดยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีความตึงเครียดกันอยู่บ้างนะครับกับผู้เรียนสหภาพยุโรปครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียมครับช่วยตรวจสอบการหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาและก็ย้ำว่าความขัดแย้งเนี่ยต้องไม่เลวร้ายลงไปกว่านี้อีก อันนี้เป็นตัวแทนสาภาพยุโรปนะครับมีการเสนอจัดหาภาพดาวเทียมการที่เราประทะก,กับเขเมรในรอบนี้เนี่ยมันน่าจะเข้าตาเวทีโลกแล้วนะครับโดยเฉพาะการทาลายสแกมเมอร์เนี่ยมันทําให้ 2- อสาวันที่ผ่านมาครับทั่วโลกเริ่มมาสนใจกับการประทะของไทยเรามากขึ้นต่างประเทศปรบมือให้เลยโดยเฉพาะเกาหลีใต้เนี่ยปรบมือกันแบบขยิบตาก็เดี๋ยวรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าถาล่มปอยเบไป,ปแล้วเนี่ยฮุนเซนจะมีการยอมหรือเปล่าเพราะว่า เป็นฐานที่มั่นเป็นแหล่งเงินทุนของฮุนเซนเลยก็ต้องรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนณปัจจุบันว่า ล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับทีมงานขอเชิญแผนที่เลยครับในภาพรวมนะครับก็ยังคงมีการโจมตีเข้ามาจากทางกัมพูชาในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับหนักเบาต่างกันนะครับแต่ยังมีการโจมตีเข้ามานะครับในภาพแผนที่บริเวณที่เป็นจุดนะครับสีเขียวคือบริเวณที่เราได้ควบคุมไว้แล้วและ กำลังที่จะพยายามสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่เพื่อป้องกันการตีโต้ตอบจากฝ่ายกัมพูชานะครับถ้าไล่มาจากทางจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีบริเวณช่องอานม้านะครับที่เป็นจุดเขียวแล้วนะครับพื้นที่ซัมเตในจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีบริเวณช่องจอมช่องเปลยช่องระยีนะครับไล่มานะครับบริเวณปราสาสคนานะครับทั้งหมดนี่คือพื้นที่ที่เราควบคุมได้แล้ว แต่คําว่าพื้นที่ที่คุบคุมได้แล้วนั้นไม่ได้แปลว่าสถานการณ์ตรงจุดนั้นจะสงบนะครับยังคงมีความพยายามโจมตีเข้ามาเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่คืนแต่ปัจจุบันยังถือว่าในบริเวณดังกล่าวเรายังได้เปรียบอยู่ครับในส่วนของพื้นที่กองทัพที่สอที่ปัจจุบันเนี่ยยังมีการรบอย่างหนักหน่วงนะครับตามที่ทุกท่านได้ทราบก็คือบริเวณปราสาทตาควายซึ่งจะมียุทธภูมิสําคัญก็คือเนิน3.50 นะครับเรียกว่าปัจจุบันมีทหารที่พลีชีพตรงนั้นเนี่ยจำนวนมากนะครับแล้วก็ที่ได้รับทราบข่าวก็คือสองนายที่ยังไม่สามารถที่จะนำร่างออกมาได้นะครับปัจจุบันก็เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในความพยายามนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการรุกคืบบริเวณดังกล่าวนั้นถูกระดมโจมตีจากฝ่ายกัมพูชายอย่างหนักนะครับก็ยังอยู่ในความพยายามอย่างหนักหน่วงของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ในส่วนของกองทัพภาคที่1กองกําลังบูรพากันบ้างนะครับ mm hmm. จุดหลักที่เราพยายามที่จะผลักดันการลุกล้ําอธิปไตยของฝ่ายกัมพูชาก็มี3จุดนะครับได้แก่บ้านอคอมแผงนะครับบ้านหนองยาแก้วแล้วก็บ้านหนองจานนะครับทั้ง3จุดสถานการณ์ก็คือทั้งไทยและกัมพูชาพยายามที่จะควบคุมพื้นที่นะครับแต่ด้วยสภาพตรงนั้นเนี่ยเป็น พื้นที่ราบแล้วก็มีชุมชนอยู่ตรงบริเวณแนวเขตแดนนะครับการใช้กำลังณจุดนั้นเรียกว่าระดมยิงกันด้วยอาวุธวิถีโค้งนะครับทั้งปืนใหญ่ทั้งจรวดเข้าหากันนะครับเพื่อที่จะช่วงชิงพื้นที่แต่สิ่งที่เราพบนะครับเหมือนที่ทางโคสกกราโหมได้ได้เรียนว่ามีการใช้เนี่ยมเอมเนี่ยแทนที่จะยิงทหาร โจมตีทหารรบกันแบบทหารทหารนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยยิงเข้ามาที่เรียกว่าพื้นที่เกษตรแล้วก็พื้นที่ที่เป็นพลเรือนเนี่ยเข้ามาหลายร้อยลูกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับไม่ถูกต้องแล้วเราจะต้องตอบโต้แน่นอนนะครับปัจจุบันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราพยายามจะช่วงชิงนะครับใน3จุดของกองกำลังบูรพานะครับในส่วนของทั้งหมดนะครับจะเห็นได้ว่าทางฝั่งกัมพูชาแม้ในบางจุดนะครับจะ